يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรายการทุกๆท่านนะครับ พจนานุกรมอิสลามก็กลับมาพบพี่น้องนะครับในวันนี้นำพี่น้องมาทำความเข้าใจ นะมาสร้าง ความรู้สึกว่าเรากำลังเรียนรู้ อิสลาม ผ่าน คำสอนเล็กๆน้อยๆนะครับพจนานุกรมก็เป็นเหมือนกับเราจะได้เรียนรู้ถึงความหมายของคำบางคำที่อิสลามได้พูดถึงนะเราจะได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดของมันนะวันนี้คำว่าซอดะกอฮ์นะครับก็กลับมาพบพี่น้องได้อีกครั้งหนึ่งคือเราเนี่ยได้รับรู้คำนี้กันมาหลายครั้งหลายคราแล้วก็ซาบซึ้งกันดีอยู่แล้วแต่ว่า ขอหยิบนำเอาคำนี้มาเพื่อขยายความให้พี่น้องได้ซาบซึ้งมากยิ่งขึ้นดีกว่า นะครับเพราะคำว่าซอดะกอฮ์เนี่ย มันมี เขาเรียกว่าความเกี่ยวโยงกับ คำหลายๆคำ นะคำว่าซอดะกอฮ์ที่ที่เราที่เราพูดถึงหรือเราได้ยินหรือทางรายการกำลังคุยกับพี่น้องเนี่ยก็คือคำว่า ซอดนะมีตัวซอดตัวดาลตัวกอฟแล้วก็ตามัรบูตอซอดะกอฮ์ ซอดะกอฮ์ก็คือ อย่างที่พี่น้องเข้าใจน่ะถูกแล้วแหละนะอ่าซอดะกอฮ์ให้ซอดะกอฮ์แสดงว่าซอดะกอฮ์เนี่ยแปลว่าการให้อยู่แล้วแล้วเราก็จะบอกว่าอ่ะซอดะกอฮ์ให้คือมันเป็นการให้ที่เป็นนิยามของศาสนา อ่าซอดะกอฮ์แปลว่าการให้ เอ่อ แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยฉันซอดะกอฮ์ให้ก็แปลว่าฉันให้ให้อ่าแปลว่าอย่างนั้นนะครับแต่มันมี ฮิกมะห์ของมันในการใช้คำอยู่ ซอดะกอฮ์เนี่ยแปลว่าให้ถูกแล้ว แต่มันคือการให้เอาคำเนี้ยมาเน้นย้ำกับกับคนที่เรากำลังให้เขาว่าฉันให้คุณเนี่ยเป็นการให้แบบซอดะกอฮ์นะให้แบบอิสลามให้แบบฉันและก็คุณเนี่ยเป็นผู้เข้าใจในศาสนา ดังนั้นคำว่าซอดะกอฮ์จึงจึงมีนิยามว่ามันเป็นการให้เพื่อ ความเพื่อแสวงหาความใกล้ชิดความรักความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่ามันมีการกระทำที่เชื่อมต่อระหว่างคนในสังคม ที่จะนำไปสู่ความรักความเมตตาจากพระองค์ เพราะนั้นทุกการหยิบยื่นให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ น้ำใจ นะ รอยยิ้มใบหน้าหรือความรู้สึกที่เรามีให้กับคนในสังคม มันคือการให้ในนิยามที่จะบอกว่าจากเราเนี่ยไปถึงคุณ ให้โอกาสเขา เป็นการให้ที่เป็นการให้โอกาสให้โอกาสก็หมายความว่าบางทีเขาอาจจะไม่มีโอกาสเลยในในเรื่องใดๆเรื่องการค้าขาย เขาจะไม่มีโอกาสค้าขายเพราะเขาไม่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีความรู้ไม่มีพื้นที่ นะไม่สามารถค้าขายแต่เราแบ่งแบ่งพื้นที่ให้เขาได้ค้าขายมันเป็นการให้โอกาสกับเขา ให้ความรู้กับเขาในการที่จะไปมีอาชีพกระทำอาชีพนั้นๆแล้วก็ค้าขาย นะเรามีการให้ให้โอกาสกับเขา ให้ความรู้สึกที่เขาจะไม่ได้รับรู้อะไรจากเราเลย เพราะบางคนเนี่ยอยู่ในสังคมไปเจอกันที่ไหนไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรตอบโต้กับคนที่อยู่ร่วมด้วยเลย เป็นมิตรไหมก็เฉยๆให้โทษไหมก็ไม่เลยจะยิ้มก็ไม่ยิ้มหน้าบึ้งก็ไม่บึ้งเฉยๆไม่ได้ใส่ใจไม่แยแสอ่าไม่ได้สนใจเลย ให้ความรู้สึกสักนิดนึงบอกกันให้สลามเขาก็ได้หรือจะยิ้มแย้มกับเขาก็ได้พยักหน้าก็ได้ให้ความรู้สึกว่าเราเป็นมิตรนะเรายินดีด้วยนะเราอาจจะไม่ได้พูด คือมันมันเป็นมันเป็นเรื่องของการให้แต่การให้ในอิสลาม มันเป็นการให้ที่ละเอียดอ่อนที่สุดในการให้ ทุก ทุกทุกความเชื่อในสังในในสังคมโลก ในสังคมมนุษย์ คำว่าซอดากอเป็นการให้ชนิดที่เหมือนกับ ให้เพราะอันเนื่องมาจากเราเนี่ยมีแล้วก็ให้คนที่ น่าจะน่าจะแย่กว่าน่าจะด้อยกว่าน่าจะต่ำกว่า นะ คำว่าซอดากอจึงเป็นการให้เพื่อหวังรางวัลจากอัลลอฮ์กับการให้เขา บนพื้นฐานของความเชื่อความศรัทธา ที่เป็นคำสั่งของพระเจ้าของอัลลอฮ์ที่สั่งเราเมื่อเวลาเรามีแล้วให้เราหยิบยื่นเหล่านี้ให้ เพราะมันมีคำสั่งในอัลกุรอานที่บอกให้เราเนี่ยบริจาคบอกให้เราได้ให้ ดังนั้นการให้ที่มันมีอยู่บนบนโลกใบเนี้ยระหว่างมนุษย์ด้วยกันมันจึงเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของ การแสวงหาความโปรดปรานความรักจากพระผู้เป็นเจ้า คือแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็เช่นกัน ที่เวลาให้เนี่ย พื้นฐานของมนุษย์ก็จะหวัง สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น ภาษาไทย ภาษาอาหรับของเราเรียกคำว่าซอดะกอฮ์ แปลว่าการให้ที่นำมาซึ่งประโยชน์ต่างๆมากมาย คน ที่ไม่ใช่มุสลิม เขาก็แปลกนะมีการใช้ คำว่า สะเดาะเคราะห์ อ่าสะเดาะเคราะห์แหมเหมือนจะมาจากคำภาษาอาหรับที่แปลว่าซอดากอ พอการซอดากอนี่ในนิยามของซอดากอในหลายๆบทคำสอนก็จะแปลว่าการ รักษา นะเพราะว่า เวลาเวลาเราให้เนี่ย เวลาเราให้เวลาเราซอดากอของให้กับคนที่ยากจนหรือคนที่ ยากไร้หรือผู้ที่มีความต้องการมันจะทำให้เราได้รับการ ทำความสะอาด ให้ทรัพย์ของเราเนี่ยบริสุทธิ์ ทรัพย์สินของเราบริสุทธิ์เขาเรียกซักฟอกอ่าทรัพย์สินเดี๋ยวนี้มันจะมีทรัพย์ที่มันอาจจะมีความผิดทรัพย์ที่อาจจะดูแล้วมันจะสีเทาเป็นสีดำจะจะต้องถูกอ่าเรียกอะไรถูกดำเนินการคดีอะไรต่างๆก็จะมีการซักฟอกเงินเอาก็ทำยังไงก็ได้ให้เงินเนี่ยมันมันดูแล้วบริสุทธิ์เอาไปเกี่ยวข้องกับอะไรต่างๆหลักการศาสนาเนี่ยมีวิธีการ ที่ถูกต้องเป็นธรรมชาติ นะซักฟอกเงินของเราด้วยกับการบริจาค เราได้เงินเดือนมาหนึ่งเดือน กี่หมื่นบาทเราเก็บเงินเอาไว้ในหนึ่งปีมีอยู่เท่าไหร่เสร็จแล้วเราเอาเงินของเราเนี่ยไปบริจาคให้กับคนยากไร้คนยากจน คนขัดสนคนที่เขามีความต้องการเอาเงินของเราไปบริจาคในหนทางของศาสนาเรากำลัง ซักฟอกเงินของเราเนี่ยไม่ให้มีมลทินไม่ให้มันเป็นเงินบาปไม่ให้มันเป็นเงินร้อนเงินก็จะอยู่กับเราอย่างมีคุณค่า การบริจาคการซอดาเกาะห์ที่เขาบอกว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์เนี่ยที่เขาบริจาคไปเพื่อจะให้ตัวเองน่ะพ้นเคราะห์พ้นทุกข์ พ้นพ้นอะไรที่มันเป็นความผิดที่จะเกิดกับเขา เหมือนเขากำลัง ยื่นข้อเสนอว่าฉันให้ไปแล้วนะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าอย่ากลับมา มันเหมือนกับเขากำลังถูกจองเวร เหมือนกับเขากำลังถูกอาฆาต เหมือนเขากำลังเคราะห์ร้ายเหมือนอะไรคนที่เขารักสิ่งที่เขากำลังกำลังทำอยู่จะเกิดเกิดวิกฤต เขาเลยต้องหาสิ่งอื่นเนี่ยมาทดแทน นะบางบางในบางครั้งมีการบนมีมีการมีการบนบนบาน เพื่อเป็นการต่อรองว่าอย่าได้เกิดเลยฉันจะบนบานก่อนคือบนบานต่อใครใครเป็นคนสั่ง ถ้าสำหรับมุสลิมเนี่ยบนบานเนี่ยก็จะมีการ กับอัลลอฮ์ นะแต่มนุษย์บนบานกับใครใครเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์กับชีวิตตัวเองถึงได้ไปต่อรองอำนาจกับเขา บนเอาเอาไอ้นี่มาวางเอาหัวนั่นไว้เอานี่ไว้จะทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยพบกับสิ่งที่ไม่ดีแสดงว่ามันเป็นการให้ นะการให้จึงทำให้ทรัพย์ของเราเนี่ยบริสุทธิ์ไม่มีบาปไม่มีมลทินทรัพย์มันจะได้ไม่ต้องมาเล่นงานเรานะทำให้ตัวเราเนี่ยปราศจากความผิดได้การบริจาคนะลบล้างความผิดเราได้ ก็แสดงว่าการซอดาเกาะห์มาจากความรักความเมตตาการศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชื่อในพระองค์พระองค์ให้เป็นริสกีกับเราแล้วเราให้ไปตามคำสั่งของพระองค์ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีบาปอ้าว ทำงานมา ภาษาบ้านเราบอกว่า ทำงานมาเกือบตาย นะทำงานมาทั้งชีวิต ต้องเอาเงินมาให้เขาเหรอ ใช่ไหมอิสลามไม่ได้อาธรรมถ้าเงินของเราไม่ครบไม่ถึงจำนวนหนึ่งเนี่ย นะ ไม่ต้องจ่ายออกไปเอาไว้ดูแล อิสลามพูดไม่ใช่พูดให้เราจ่ายอย่างเดียวทั้งหมดพูดแม้กระทั่งในการจะจ่ายเนี่ยถ้าเราจะมีในการจ่ายเนี่ย บาทหนึ่งที่เราจ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์อย่างอื่นให้คนอื่น มันยังไม่มีคุณค่าเท่ากับบาทหนึ่งที่เราจ่ายไปในให้กับครอบครัว แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเก็บหลายๆบาทเอาหลายๆบาทไว้ ไม่จ่ายใครเลยเอาไว้จ่ายครอบครัวจากหะดีษบทนี้ที่บอกว่าจ่ายกับครอบครัวดีกว่าจ่ายคนอื่นเลี้ยงภรรยาเลี้ยงลูกดีกว่าเลี้ยงดีกว่าเลี้ยงคนอื่นเปล่าในนิยามนี้เขาหมายถึงให้เราเนี่ยเริ่มต้นดูแลอย่าเอาทรัพย์เนี่ยมัวแต่ไปจ่ายอย่างอื่นแล้วลืมคนที่เราต้องรับผิดชอบ แต่ในเรารับผิดชอบในส่วนของเราแล้วแต่เงินเนี่ยมันมีอยู่เขาจึงบอกเอาเงินส่วนนี้เอาไปจ่าย เราไม่รู้จะจ่ายให้ใคร เงินมีเยอะมากเลยไม่รู้จะจ่ายให้ใคร ไปดูในอัลกุรอานแล้วเขาบอกว่าอินนามัสซอดะกอต อ๋อการจ่ายนะนะเขามีเป้าหมายมีทิศทางถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะว่าไม่รู้จะจ่ายไปไหนอ่ะอย่างน้อยๆก็ต้องมีพื้นฐานแล้วแหละ เอาเป็นว่าคนที่ฉลาดน้อยที่สุดหรือคนที่โง่ที่สุดในในสังคมเนี่ยคือคนที่รู้ว่าเงินเขาจะจ่ายไปหาไปให้ใคร ผมไม่ได้บอกคนจ่ายซะกาตคือคนโง่ แต่คนที่จะไม่รู้ว่าเงินเขาจะต้องให้ใครอ่ะนะ เขาจะต้องรู้ว่าอ้าวไม่รู้จะให้ใครมีเงินแล้วฉันจะต้อง ตัวฉันจะต้องไม่มีบาปอ่ะ เพื่อให้เงินที่อยู่กับฉันมันเป็นเงินที่ทำให้ฉันเป็นคนดีอ่ะไม่เป็นคนบาป เราก็เลยบอกว่าอ้าวไปให้คนนี้สิเนี่ยยากจนคนขัดสนมีหนี้สินเนี่ยนะคนเดินทางเนี่ย คนที่ ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์นี่ อะไรต่างๆที่มันมีอยู่เราจ่ายไปเหล่านั้นมันทำให้ตัวเราในบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์นักวิชาการบอกโหมันอาจจะไม่มีโรคร้ายเข้ามาก็ได้อะไรต่อมีอะไรก็ได้บาปในดุนยาก็ไม่มี และแล้วก็ในขณะเดียวกันดัฟอุลบะละก็คือ ทำให้ขจัดปัดเป่าปกป้องบาละต่างๆที่จะเกิดขึ้น อัลลอฮฺอักบัรชุมชนเนี่ยรวยรวยสถานที่ทำกินก็มากมายนะแขกก็ลงลูกค้าก็ลงตามชายหาดชายทะเลแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะรายได้เศรษฐกิจนี่เยอะมาก แต่ผู้คน ไม่เอาเงินที่มีอยู่ที่หามาได้ง่ายกว่าคนอื่นเอาไปใช้จ่ายจ่ายให้ง่ายกว่าคนอื่นเพราะบางคนกว่าจะเก็บมาได้มันมันยากดัฟุลบะละเห็นไหมเขาไปสะเดาะเคราะห์กันเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยได้รับได้รับเคราะห์รับโทษ แต่เราเป็นมุสลิมเราไม่สะเดาะเคราะห์ โทษอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นบะละมันก็จะเข้ามาวัลอัมรอดโรคต่างๆก็จะมา พอเวลาเราจ่ายไปแล้วเนี่ยเราได้ทำให้หัวใจของคนหนึ่งมีความสุข เราลองดูสิเราได้รับแม้ว่าสิ่งที่เราได้รับอาจจะไม่ได้มีคุณค่ามาก ในในในวัตถุที่เราได้รับแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ เออเขามีแล้วเขาจะเขามาแบ่งให้เราแม้มันจะไม่แต่เขาไม่ได้แบ่งเขานึกถึงเราคือการให้แบ่งกับเราเรียกเราอ่ะ มาเอากินนี่สิทำนั่นสิเอานี่สิมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออซอดากอมันมีคุณค่า นะการซอดากอจึงเป็นการทำแล้วเราในหวังการใกล้ชิดความรักจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พี่น้องจะซอดากอจะให้หรือเวลาที่เราพูดเราเป็นซอดากอคือเราต้องการให้กระบวนการแห่งการร่วมบริจาค การให้การรับทั้งหมดเนี่ยทุกฝ่ายต่างได้รับความรักความใกล้ชิดความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์เวลาให้คนจนคนจนเขาจะรักเราขนาดไหน เราจะบอกให้เขาเข้ารับอิสลามเราจะบอกให้เขาอ่านกุรอานเราจะบอกให้เขาทำความดีอดทนเขาก็เชื่อ บารักัตความจำเริญในทรัพย์สินก็จะเกิดขึ้นริสกีก็จะกว้างขวางอัลลอฮ์ต่ออายุต่ออายุริสกีใครจะไม่อยากได้ พาสปอร์ตจะหมดอายุบัตรประชาชนจะหมดอายุอะไรจะหมดอายุเราก็จะต้องไปต่ออายุเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน วันนี้เราต้องการริสกีเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากได้มากขึ้น ลงทุนให้มากขึ้น พี่น้องบอกว่าเนี่ยลงทุนลงหุ้นลงมากได้มากกี่เปอร์เซ็นต์ได้เท่านั้น เหมือนกันอัลลอฮ์บอกว่าให้นี่ให้ไปแล้วนะให้ต้นทุนไปแล้วแล้วก็เอาต้นทุนเนี่ยมาลงทุนกับฉัน เพราะนั้นคำว่าซอดากอฮ์ก็เลยจึงเป็นสิ่งที่เป็นเหตุทำให้เราได้รับความรักความเมตตา อย่าไปนึกว่าซอดากอฮ์ทำให้ทรัพย์ของเราหมดแต่ซอดากอฮ์ตรงกันข้ามให้ความดีงามกับเราดังนั้นพี่น้อง ชีวิตของเราซอดากอฮ์ได้ยิ้มซอดากอฮ์ ขนาดคนที่ไปถามนบีนบี ฉันนอนกับภรรยาได้ได้ได้ผลบุญด้วยเหรอ นอนกับภรรยาได้ความรักจากอัลลอฮ์ด้วยเหรอนบีบอกว่าอ๋อถ้าคุณไปนอนกับคนอื่นของผู้หญิงที่ฮารอมผู้ชายที่ฮารอมบาปไหมบาปดังนั้นอะไรที่มันจะบาปทำตรงกันข้ามกับมัน แทนที่จะไปด่าชมเขาหยุดเขาเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีงามดังนั้นซอดากอฮ์เรียกร้องเราไปสู่ความบริสุทธิ์ทั้งชีวิตจิตใจโลกนี้และก็โลกหน้านี่คือความสวยงามในอิสลามครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.